ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ฉลาดในวัยชรา ช่องที่สร้างมาเพื่อดูแลสุขภาพกายและใจของผู้สูงวัยไทยทุกคนวันนี้เราจะพาคุณมาเปิดโลกใหม่ของการดูแลตัวเองด้วยอาหารจากธรรมชาติที่หลายคนอาจยังไม่รู้คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าอายุยิ่งมากร่างกายยิ่งเหนื่อยง่ายระบบขับถ่ายไม่ดีเหมือนเดิม ผิวแห้งหรือเริ่มมีอาการปวดข้อถ้าใช่ ขอให้คุณอยู่กับคลิปนี้จนจบเพราะคำตอบของปัญหาเหล่านี้ อาจไม่ได้อยู่ที่ยาหรืออาหารเสริมราคาแพง แต่อาจซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆอย่าง สาหร่ายทะเลที่หลายบ้านมองข้าม หลายคนคิดว่าอาหารทะเลเหมาะกับคนหนุ่มสาวเท่านั้นแต่อันที่จริงแล้วสาหร่ายทะเลคือซูเปอร์ฟู้ดสำหรับผู้สูงอายุเพราะมีทั้งแร่ธาตุวิตามินและไฟเบอร์ที่จำเป็นต่อร่างกาย โดยเฉพาะในวัยเกษียณที่ระบบภูมิคุ้มกัน เริ่มอ่อนแอลำไส้ทำงานช้าลง และผิวหนังเริ่มขาดความยืดหยุ่นสาหร่ายทะเลจะเข้าไปช่วยเสริมจุลินทรีย์ดีในลำไส้ดูดซึมสารอาหารช่วยให้ระบบขับถ่ายคล่องขึ้นแถมยังมีไอโอดีนช่วยต่อมไทรอยด์และสารอาหารที่ช่วยต้านการอักเสบในข้อต่ออีกด้วย ในวันนี้ฉลาดในวัยชราจะพาคุณมาทำความรู้จักประโยชน์ของสาหร่ายทะเลอย่างลึกซึ้ง พร้อมวิธีการนำสาหร่ายทะเลมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างถูกวิธีรับรองว่าเมื่อจบคลิปนี้คุณจะรู้จักของดีใกล้ตัว ที่ช่วยเปลี่ยนชีวิตในวัยเกษียณให้แข็งแรงอารมณ์ดีและมีความสุขยิ่งขึ้นค่ะ ปริมาณที่แนะนำต่อวันในหนึ่งมื้อเล็กๆ แต่ปัญหาคือเมื่ออายุเกิน 60 ปีตับของคุณจะควบคุมคอเลสเตอรอลได้ไม่ดีเหมือนเดิมทำงานช้าลงส่งผลให้คอเลสเตอรอลจากอาหารมีผลมากขึ้น กับระดับในเลือดงานวิจัยปี 2021 ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nutrients พบว่าผู้สูงอายุที่บริโภคคอเลสเตอรอลจากอาหารสูงมีความเสี่ยงแสดงสัญญาณของหลอดเลือดแข็งตัวเพิ่มขึ้น 43% และมีความเสี่ยงของโรคหัวใจเพิ่มขึ้น 31% ความแข็งของหลอดเลือดเป็นสัญญาณเตือนแรกๆของหัวใจวายหรืออัมพาตโดยเฉพาะในผู้สูงอายุแต่ยังไม่หมดแค่นั้นปลาหมึกมีพิวรีน ซึ่งร่างกายจะเปลี่ยนเป็นกรดยูริก และนี่คือปัญหาผู้สูงอายุขับกรดยูริกออกได้ยากขึ้น เมื่อสะสมมากๆ จะตกผลึกในข้อทำให้ปวดบวม และอักเสบรุนแรงเรียกว่าโรคเกาต์พบมากในคนอายุเกิน 60 ปีและอาหารทะเลอย่างปลาหมึกสามารถกระตุ้นให้เกิดอาการกำเริบได้ โดยไม่ทันตั้งตัวนักวิจัย จากวารสาร Gerontology พบว่าผู้สูงอายุที่ทานอาหารทะเลพิวรินสูงเกิน 2 ครั้งต่อสัปดาห์มีความเสี่ยงข้ออักเสบเรื้อรังเพิ่มขึ้น 54% ภายใน 2 ปี ถ้าคุณทานปลาหมึกเพราะคิดว่าเป็นอาหารทะเลที่ดีถึงเวลาหยุด โดยเฉพาะถ้าคุณมีความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงหรือข้ออักเสบ แม้เพียงเล็กน้อยปลาหมึก ถือเป็นอาหารทะเลที่หลอกตาและอันตรายที่สุด เมนูหนึ่ง มองภายนอกเหมือนสะอาดแต่ข้างในก่อไฟในร่างกายแบบที่คุณไม่รู้ตัวจนกว่าจะสายถ้าคุณตื่นมาพร้อมข้อแข็งตัวบวม โดยไม่ทราบสาเหตุ หรือความดันสูงขึ้นเฉียบพลันนี่อาจเป็นเหตุผลส่วนหนึ่ง ต่อไปอาหารทะเลอันดับหนึ่งที่ควรทาน ซึ่งวิจัยพบว่าสามารถช่วยย้อนกลับอาการเหล่านี้ได้บางส่วน แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นมาดูของแย่อันดับถัดไปกันก่อนเมนูนี้ฮิตตามบุฟเฟ่ต์และร้านซูชิแต่สำหรับคนอายุเกิน 60 ปีอาจทำลายภูมิคุ้มกันของคุณอันดับ 3 ปูอัด หรือซาริมิหน้าตาเหมือนปูกลิ่น เหมือนปูแต่จริงๆแล้วปูอัดคืออาหารปลอมที่แย่สำหรับผู้สูงวัย ปูอัดทำจากอะไรเซริมิเป็นเนื้อปลาขาวบดละเอียดมักใช้ปลาพอลล็อกผสมแป้งน้ำตาลเกลือและกลิ่นสังเคราะห์กว่าจะออกมาเป็นแท่งปูอัดมันไม่ใช่อาหารทะเลแต่เป็นผลิตภัณฑ์จากห้องแลบอันตรายใหญ่หลวงคือปูอัดทำให้น้ำตาลในเลือดสูงอย่างรวดเร็วงานวิจัยในวารสาร Clinical Nutrition ปี 2020 พบว่าปูอัดทำให้เกิดการตอบสนองทางน้ำตาลในเลือดเหมือนกับขนมปังขาว แป้งมันสำปะหลังและแป้งสาลีที่ใช้ย่อยเร็วเปลี่ยนเป็นกลูโคสทันทีถ้าคุณมีภาวะเบาหวานหรือดื้อต่ออินซูลินอาจเกิดน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงและอาการหมดแรงงานวิจัยเดียวกันพบว่าผู้สูงอายุที่กินผลิตภัณฑ์เซริมิ3ครั้งต่อสัปดาห์มีระดับอินซูลินสูงกว่าคนที่เลี่ยงถึง 2.6 เท่าและปัญหาไม่ได้หยุดแค่นั้นปูอัดมีโซเดียมสูง1เซิร์ฟมีโซเดียมเกิน700 มิลลิกรัมนี่ยังไม่รวมซอสถั่วเหลืองหรือเครื่องจิ้ม การรับโซเดียมสูงเป็นปัจจัยเสี่ยงความดันโลหิตสูงซึ่งแย่ลงเมื่ออายุมากขึ้นเพราะหลอดเลือดแข็งและไตทำงานช้าลงความสามารถในการขับเกลือลดลงและเกลือผสมผงชูรสทำให้ปวดหัวตัวบวมน้ำหรือเวียนศีรษะในผู้สูงอายุแม้ว่าปูอัด จะดูสะดวกและประหยัดแต่มันทำลายสุขภาพโดยไม่รู้ตัวน้ำตาลสูงเกลือสูงเต็มไปด้วยสารเคมีและแทบไม่มีประโยชน์แบบอาหารทะเลแท้ ฮ่าฮ่า ที่เลวร้ายที่สุดคือมันหลอกให้คิดว่ากำลังกินอาหารเพื่อสุขภาพทั้งที่จริงกลับทำลายระบบเผาผลาญรออีกนิด เราจะบอกวิธีเลือกอาหารทะเลแท้ๆที่ได้ประโยชน์โดยไม่เสี่ยงอาหารทะเลธรรมชาติชนิดหนึ่งที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุจนถูกวิจัยใช้ฟื้นฟูหัวเข่า แต่ก่อนอื่นมาพูดถึงอาหารทะเลที่อาจซ่อนอยู่ในช่องฟรีซที่บ้านคุณและแย่กว่าปูอัดอันดับ 2 หอยเชลล์หอยเชลล์ดูเหมือนอาหารทะเลนางฟ้าขาวสะอาดอ่อนนุ่มมักเสิร์ฟในร้านหรูแต่สำหรับผู้สูงอายุหอยเชลล์สร้างปัญหาโดยที่คุณไม่รู้ ปัญหาหลักคือหอยเชลล์มีแคดเมียมสูงแคดเมียมเป็นโลหะหนักที่สะสมในเนื้อสัตว์น้ำโดยเฉพาะสัตว์กรองอย่างหอยเชลล์ต่างจากสารพิษ ในน้ำที่แปรผันแคดเมียมมาจากตัวหอยที่ดูดซับจากสิ่งแวดล้อม และเมื่อเข้าสู่ร่างกายไตจะรับภาระหนักงานวิจัยใน Toxicology Reports ปี 2022 วัดระดับแคดเมียมในหอยเชลล์จากหลายแหล่งพบว่า 1 เสิร์ฟให้แคดเมียมสูงถึง 1.8 ไมโครกรัมต่อกรัมเนื้อ องค์การอนามัยโลกกำหนดให้รับแคดเมียมไม่เกิน 7 ไมโครกรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อสัปดาห์สำหรับผู้สูงอายุหนัก 70 กิโลกรัมกินหอยเชลล์ไม่กี่ชิ้นต่อสัปดาห์ก็เข้าใกล้ขีดอันตรายแล้ว และเมื่อแคดเมียมเข้าสู่ร่างกายจะสะสมในไตทำให้ไตเสื่อมลงทีละน้อยผู้สูงวัยมีอัตรากรองไตลดลงขับโลหะหนักได้ช้ากว่าเดิม นานไปจะมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะความดันสูงขึ้นเหนื่อยง่ายลงนอกจากเรื่องไตแล้วหอยเชลล์ ยังมีโอเมก้า 3 ต่ำมากเมื่อเทียบกับหอยทะเลชนิดอื่นนี่คือปัญหาใหญ่เพราะโอเมก้า 3 จำเป็นต่อสมองข้อและการควบคุมการอักเสบซึ่งสำคัญมากเมื่ออายุมาก หอยเชลล์100 กรัมให้ EPA DHA รวมกันไม่ถึง 30 มิลลิกรัมในขณะที่หอยนางรมให้เกิน 500 มิลลิกรัมในปริมาณเท่ากันแตกต่างมากคุณอาจคิดว่ากินอาหารทะเลแล้วได้ประโยชน์ต่อสมองแต่จริงๆอาจไม่ได้อะไรเลย ดังนั้นถ้าเจอหอยเชลล์ในเมนู โดยเฉพาะที่ผัดครีมหรือย่างน้ำมัน ควรระวังหอยเชลล์อาจเป็นพิษช้าๆที่คุณไม่รู้ตัว ผลเสียค่อยๆสะสมไม่มีอาการจนกว่าจะหนัก และยังมีอาหารทะเลอีกชนิดที่อันตรายที่สุดเล็กเหนียวเจอบ่อยในผัดไทย และต้มยำแต่งานวิจัยล่าสุดพบว่าอาจเร่งข้ออักเสบ และไขมันในเลือดมากที่สุด อันดับหนึ่งกุ้ง กุ้ง อาจเป็นอาหารทะเลที่อันตรายที่สุดสำหรับผู้สูงอายุไม่ใช่เพราะปนเปื้อน หรือการปรุงแต่เพราะสิ่งที่มีตามธรรมชาติ และผลกับร่างกายสูงวัย กุ้งมีคอเลสเตอรอลสูงมากแค่ 3 ออนซ์หรือประมาณหยิบมือเดียว มีคอเลสเตอรอลประมาณ 180 มิลลิกรัมสำหรับคนอายุเกิน 60 ปีถือว่าเยอะมาก พออายุมากขึ้นหลอดเลือดแข็งตัวตับย่อยไขมัน ช้าลงความเสี่ยงโรคหัวใจสูงขึ้น งานวิจัยในวารสาร Circulation ปี 2021 ติดตามผู้สูงวัย 8,700 คนพบว่าผู้ที่บริโภคคอเลสเตอรอลเกิน 300 มิลลิกรัม ต่อวันมีความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองสูงขึ้น 35% และโรคหัวใจขาดเลือดสูงขึ้น 24%เมื่อเทียบกับคนที่ทานน้อยกว่า 150 มิลลิกรัม แต่คอเลสเตอรอลแค่จุดเริ่มต้น กุ้งมีโปรตีนในกล้ามเนื้อที่ชื่อว่าโทรโพไมโอซิน ซึ่งย่อยยากสำหรับระบบทางเดินอาหารของผู้สูงอายุนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมกุ้งถึงเป็นอาหารที่ทำให้เกิดภูมิแพ้มากที่สุดชนิดหนึ่งในโลกแม้แต่คนที่ไม่เคยแพ้อะไรมาก่อนก็อาจจะแพ้กุ้งเมื่ออายุเกิน 60 เพราะระบบภูมิคุ้มกันจะอ่อนไหว และแปรปรวนมากขึ้น เมื่ออายุมากขึ้นนักวิจัยจากวารสาร Allergy and Clinical Immunology พบว่า 14%ของผู้สูงอายุที่มีอาการแพ้อาหารทะเลเริ่มมีอาการเมื่ออายุเกิน 65 โดยไม่มีสัญญาณล่วงหน้า อาการแพ้เหล่านี้มีตั้งแต่ผื่นคันไปจนถึงอาการรุนแรงแบบแอนาฟิแล็กซิสหรือแม้แต่การอักเสบ ในลำไส้ที่เกิดจากโปรตีน ก็สามารถทำให้อาการ IBS ท้องผูก หรือภาวะลำไส้รั่วในผู้สูงอายุแย่ลงได้ตอนนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจคือ ไคติน ซึ่งคือเปลือกแข็งด้านนอกของกุ้ง ถึงจะทำความสะอาดดีแล้ว แต่ก็ยังมีเศษเล็กๆติดอยู่ในเนื้อไคตินจัดเป็นเส้นใยชนิดหนึ่งที่ร่างกายย่อยไม่ได้และถึงแม้จะไม่มีอันตรายถ้ากินน้อยๆ แต่ถ้าผู้สูงอายุที่ระบบย่อยอาหารอ่อนแออาจทำให้ท้องอืดมีแก๊ส หรืออักเสบในลำไส้ และสิ่งที่แย่ที่สุดคือกุ้งที่ขายในท้องตลาดไทย ทุกวันนี้ส่วนใหญ่เป็นกุ้งเลี้ยง โดยเฉพาะที่ขายเป็นแพ็คแช่แข็งหรือขายส่งกุ้งเลี้ยงมักถูกฉีดยาปฏิชีวนะอย่างออกซิเตรซาไคคลิน และเอนริฟล็อกซาซิน ซึ่งถูกแบนในหลายประเทศแต่ยังพบในกุ้งนำเข้างานวิจัยปี 2022 ในนิตยสาร Food Control พบสารตกค้างของยาปฏิชีวนะในกุ้งแช่แข็งที่นำเข้าจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กว่า 42%การรับประทานสารตกค้างเหล่านี้ เป็นประจำเกี่ยวข้องกับการดื้อยาการเสียสมดุลจุลชีพ ในลำไส้และการเปลี่ยนแปลงระบบเมตาบอลิซึมในผู้สูงอายุถ้าคุณกินกุ้งโดยคิด ว่าเป็นแหล่งโปรตีนไขมันต่ำก็ควรคิดใหม่ เพราะสำหรับผู้สูงวัยแล้วกุ้งเป็นกับดักต่อระบบเผาผลาญมีคอเลสเตอรอลสูง โปรตีนย่อยยากเปลือกที่ก่อการอักเสบสารตกค้างจากยาปฏิชีวนะ และสารกันบูดที่อันตรายทั้งหมดนี้อยู่ในตัวเล็กๆเดียว ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมกุ้งถึงติดอันดับหนึ่งที่ควรเลี่ยง และตอนนี้เมื่อคุณได้รู้จักอาหารทะเลที่ควรหลีกเลี่ยงแล้ว เตรียมพบกับ4อาหารทะเลที่ผู้สูงวัยควรกินและอันดับหนึ่งในลิสต์นี้มีงานวิจัยยืนยันว่าสามารถซ่อมแซมกระดูกอ่อนลดบวม และช่วยบรรเทาอาการปวดข้อเรื้อรังที่เกิดตามวัย อันดับ 4 คือ ปลิงทะเล ปลิงทะเลอาจดูแปลกตาแต่เป็นอาหารเสริมพลังให้ข้อต่อแข็งแรงผิวดี และลดปวด ได้สำหรับผู้สูงอายุสัตว์ทะเลชนิดนี้อุดม ด้วยสารคล้ายคอลลาเจน และสารต้านการอักเสบที่มีคุณค่าสูง หลังอายุ 60 นักวิจัย จากวารสาร International Journal of Molecular Sciences พบว่าการรับประทานสารสกัดปลิงทะเลทุกวัน ช่วยลดอาการปวดข้อได้ 35% และช่วยให้เคลื่อนไหวดีขึ้นในเวลาเพียง 12 สัปดาห์สิ่งมหัศจรรย์อยู่ที่สารไทรเทอร์พีนไกลโคไซด์ที่ช่วยต้านการอักเสบเรื้อรังและปกป้องกระดูกอ่อน สารธรรมชาติเหล่านี้ออกฤทธิ์คล้ายยาต้านอักเสบชนิดอ่อนๆ โดยไม่ทำลายกระเพาะเหมือนยาแก้ปวดหลายชนิดปลิงทะเลยังอุดมด้วยคอนดรอยตินซัลเฟตซึ่งพบในอาหารเสริมข้อจำนวนมาก แต่ในรูปแบบธรรมชาติที่ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้นเวลาทำอาหารปลิงทะเลมัก จะนำไปแช่น้ำแล้วตุ๋นกับซุปสมุนไพรจนเนื้อนุ่มหนืดซึ่งบ่งบอกว่ามีคอลลาเจนสูงผู้สูงอายุที่อยากได้ข้อดีของข้อต่อและผิวควรเติมปลิงทะเลลงในซุปสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งแม้จะไม่ได้อร่อยสุดแต่ผลลัพธ์คุ้มค่าแน่นอน อันดับ 3 หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ Green Lipped Mussel หอยชนิดนี้มีเฉพาะในนิวซีแลนด์ และเป็นอาหารทะเลที่คนไทยมองข้ามสำหรับผู้สูงวัย เพราะมีโอเมก้า-3 ชนิด EPA ซึ่งออกฤทธิ์แรงกว่า DHA และ DHA ที่พบในน้ำมันปลากรดไขมันเหล่านี้ช่วยยับยั้งเอนไซม์ 5-ลิโพออกซิจีเนส ซึ่งเป็นตัวจุดชนวนการอักเสบในข้อ ทำให้หอยชนิดนี้ลดอาการปวดข้อตึงข้อและบวม โดยเฉพาะหัวเข่าและสะโพกในผู้สูงวัย งานวิจัยปี 2020 ในนิตยสาร Nutrients พบว่าผู้สูงอายุที่กินสารสกัดหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์วันละ 12 สัปดาห์อาการปวดข้อดีขึ้น 42% และเคลื่อนไหวดีขึ้น 35% แต่นอกจากเรื่องข้อหอยชนิดนี้ยังอุดมด้วยสังกะสีซีลีเนียมเหล็ก และไอโอดีนสารอาหารที่ดูดซึมยากขึ้นเมื่ออายุเพิ่ม โดยเฉพาะในกลุ่มที่มีปัญหาต่อมไทรอยด์หรือพลังงานต่ำเวลาเตรียมให้ลวกกับกระเทียมผักชี และมะนาวเล็กน้อย ห้ามทอดหรือปรุงนานเกินไป เพราะจะเสียคุณค่าสารต้านการอักเสบรสชาติออกหวานมัน และประโยชน์เกินกว่าอาหารเสริม ถ้าอยากกินอาหารอร่อยที่ช่วยข้อและสุขภาพต้องลองหอยชนิดนี้ แต่อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องเพื่อไม่พลาดสาระสุขภาพดีๆสำหรับผู้สูงวัย อันดับ 2 หอยนางรมหอยนางรมเป็นสุดยอดอาหารบำรุงสำหรับคนอายุ 60 โดยเฉพาะถ้าใครมีอาการเหนื่อยง่ายผมบางเล็บเปราะหรือฟื้นตัวช้าหอยนางรมไม่ใช่แค่อาหารรู้แต่เป็นมัลติวิตามินธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในเปลือกสิ่งที่ทำให้หอยนางรมสำคัญกับผู้สูงวัยคือปริมาณสังกะสีสูงสุดแค่หอย 2 ตัวก็ให้สังกะสีครบ 100% ของที่ร่างกายต้องการต่อวัน ซึ่งสังกะสีสำคัญต่อภูมิคุ้มกัน สมานแผลฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและสมองยิ่งอายุมากร่างกายดูดซึมสังกะสียากและขาดสังกะสีได้ง่าย งานวิจัยใน American Journal of Clinical Nutrition พบว่า 40% ของผู้สูงอายุขาดสังกะสี โดยไม่รู้ตัวส่งผลให้ติดเชื้อบ่อยแผลหายช้าแม้แต่รับรสกับกลิ่น ก็ได้ลงหอยนางรม ยังมีวิตามิน B12 สูงมาก ซึ่งบำรุงระบบประสาทและเมตาบอลิซึมพลังงาน2อย่างนี้จะลดลงอย่างชัดเจนในวัยสูงอายุ งานวิจัยปี 2021 ในวารสาร Nutrition and Healthy Aging พบว่าผู้สูงอายุที่ขาด B12 เสี่ยงสมองเสื่อมมากขึ้นถึง 73%แค่หอยนางรม 85 กรัม ก็ให้ B12 มากกว่าสเต็กเนื้อเต็มจานยังมีซีลีเนียมแร่ธาตุที่ช่วยป้องกันไทรอยด์และเสริมภูมิคุ้มกันหอยนางรม ยังพิเศษตรงที่มีทองแดงสูงผู้สูงวัยส่วนใหญ่ ไม่คิดถึงทองแดงแต่ทองแดง ช่วยสร้างคอลลาเจนเม็ดเลือดแดงและกระดูกแข็งแรงงานวิจัยยุโรปพบว่าผู้สูงอายุที่กินทองแดงมาก มีอัตรากระดูกหักน้อยลง 18% ใน 5 ปี แต่ยังเหลืออาหารทะเลอันดับหนึ่งที่ดีที่สุด อาหารทะเลชนิดนี้ถูกใช้ในแพทย์แผนไทยโบราณ แต่ตอนนี้มีงานวิจัยรองรับว่าดีจริงเสริมกระดูกข้อต่อซ่อมแซมลำไส้สร้างคอลลาเจน และบรรเทาบวมข้อในไม่กี่สัปดาห์ที่สำคัญสุดคือไม่ใช่ปลาไม่ใช่กุ้งไม่ใช่หอย อันดับหนึ่งสาหร่ายทะเล หรือซีมอสหรือไอริชมอสสาหร่ายชนิดนี้เป็นขุมทรัพย์สารอาหารที่เริ่มมีชื่อเสียงในวงการสุขภาพยุคใหม่ โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุเพราะเป็นแหล่งแร่ธาตุกว่า 90 ชนิดที่ร่างกายต้องการเช่นแมกนีเซียมโพแทสเซียมกำมะถัน ซีลีเนียม และเหล็กในรูปแบบธรรมชาติที่ร่างกายผู้สูงวัยดูดซึมง่าย และที่โดดเด่นที่สุดคือสาหร่ายซีมอสเป็นแหล่งสารตั้งต้นคอลลาเจน จากพืชที่เข้มข้นแม้ไม่มีคอลลาเจน โดยตรงแต่มีวิตามินซีกำมะถัน และกรดอะมิโนโปรลีนที่ร่างกายใช้สร้างคอลลาเจนเอง ซึ่งคอลลาเจนเป็นตัวประสานข้อต่อผิวลำไส้เมื่ออายุ 60 ขึ้นไปการสร้างคอลลาเจนจะลดลงทำให้ข้อแข็งผิวหย่อนหายช้าลง และมีปัญหาทางเดินอาหาร งานวิจัยปี 2022 ในนิตยสารมาริน ดรักส์พบว่าผู้สูงวัยที่กินซีมอสทุกวันการเคลื่อนไหวข้อต่อดีขึ้น 37% ผิวแห้งลดลง 29% ในเวลาเพียง 8 สัปดาห์โดยไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมสังเคราะห์ และซีมอสยังอุดมด้วยใยอาหารชนิดมิวสลีที่สร้างเจลเคลือบในลำไส้ช่วยลดการอักเสบปิดรอยรั่วขนาดเล็กในลำไส้และเสริมอาหารให้จุลชีพดีในระบบทางเดินอาหาร แบคทีเรียดีในลำไส้ของคุณจำเป็นต่อการดูดซึมสารอาหารนั่นหมายถึงภูมิคุ้มกันแข็งแรงระบบย่อยอาหารดีขึ้นและสมองปลอดโปร่งมากขึ้น หากคุณกำลังเจอปัญหาท้องผูกกรดไหลย้อน หรือเบื่ออาหารสาหร่ายทะเลสามารถช่วยปรับสมดุลอย่างอ่อนโยนและเป็นธรรมชาติ การทดลองทางคลินิกในปี 2021 พบว่าสาหร่ายทะเลช่วยลดอาการท้องอืด และระบบขับถ่ายผิดปกติ ในผู้สูงอายุที่รับประทานเป็นประจำต่อเนื่อง 1 เดือนได้มากกว่า 50% จุดเด่นของสาหร่ายทะเลที่ต่างจากอาหารเสริมทั่วไปคือช่วยดูแลหลายระบบในร่างกายไปพร้อมกันช่วยต่อมไทรอยด์เพราะมีไอโอดีน ช่วยหัวใจด้วยการปรับสมดุลโซเดียมและโพแทสเซียม ช่วยผิวหนังและข้อต่อด้วยการเสริมสร้างคอลลาเจน และยังช่วยเรื่องปอดหลายคนบอกว่าหายใจโล่งขึ้นภายใน 2 สัปดาห์ ซึ่งเป็นผลจากคุณสมบัติต้านไวรัส และลดการอักเสบตามธรรมชาติของสาหร่ายเวลาจะเตรียมรับประทานให้นำสาหร่ายดิบมาล้าง ให้สะอาดแล้วแช่น้ำไว้ 12-24 ชั่วโมงจนเนื้อสาหร่ายพองตัวจากนั้นนำไปปั่นจนเนียนเป็นเจลสามารถตักกินเปล่าๆวันละ 1 ช้อนโต๊ะหรือผสมในสมูทตี้ชาหรือซุปอย่าใช้วิธีต้มให้ใส่ ในของอุ่นๆ เพื่อรักษาแร่ธาตุและสารอาหารที่ยังมีฤทธิ์อยู่ แม้จะรับประทานแค่วันละ 1-2 ช้อนโต๊ะก็สามารถเปลี่ยนแปลงสุขภาพ เรื่องพลังงาน การเคลื่อนไหว และผิวพรรณได้อย่างชัดเจน ที่ดีที่สุดคือสาหร่ายทะเลปลอดภัยทานง่าย ย่อยง่ายเหมาะกับผู้สูงอายุที่ระบบย่อยอาหารไวต่อการระคายเคือง ดังนั้นถ้าจะมีอาหารทะเลเพียงหนึ่งอย่างติดครัวคุณ ขอให้เป็นสาหร่ายทะเลไม่ต้องหรูหรา ไม่ต้องอินเทรนด์แต่เป็นอาหารที่ทรงคุณค่า และช่วยซ่อมแซมร่างกายได้ดีที่สุดสำหรับคนอายุ 60-70 ปีขึ้นไป ดังนั้นวันนี้คุณได้รู้แล้วว่าอาหารทะเลในจานของคุณอาจเป็นผู้ช่วยชีวิตสุขภาพของคุณได้ จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้จากช่อง ฉลาดในวัยชรา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจใหม่ๆ ในการดูแลสุขภาพด้วยวิธีธรรมชาติ โดยเฉพาะการนำสาหร่ายทะเล มาเป็นผู้ช่วยสำคัญในการฟื้นฟูร่างกายเสริมภูมิคุ้มกัน และช่วยให้ระบบขับถ่ายรวมถึงสุขภาพผิวพรรณและข้อต่อต่างๆ ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลังจากได้รับชมแล้วคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ มีข้อมูลส่วนไหนที่ตรงใจ หรือจุดประกายให้คุณอยากลองเปลี่ยนแปลงสุขภาพในชีวิตประจำวันบ้างหรือไม่ อย่าลืมแบ่งปันประสบการณ์หรือเรื่องราวดีๆที่คุณได้รับจากคลิปนี้ในคอมเมนต์ด้านล่าง เพราะเสียงของคุณมีความหมาย และอาจช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆในวัยเดียวกันอีกหลายคน และอยากชวนให้ทุกท่านลองเลือกหนึ่งอย่าง ที่ได้เรียนรู้ในคลิปวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการเลือกอาหาร การดูแลระบบย่อยอาหาร หรือเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการใช้สาหร่ายทะเลแล้ว ลองนำไปปรับใช้กับตัวเองดูนะคะ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมแสดงความคิดเห็นด้านล่าง และกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Salud de los Ancianos เพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิต ในวัยเกษียณอย่างแข็งแรง และมีความสุขค่ะขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ